ค่ำมาแลงมา ค่ำมาแลงมากินข้าวอิ่ม ก็จะเล่นกีฬา
ได้บ่ล่ะจำคำตอบได้บ่ล่ะ
อ่ะไอตัวเล็ก เอาไอตัวเล็ก เอา
เฮ็ดดีๆเฮ็ดจังซี่เพิ่นสิรับ
เอา เอา
นี่
ตีก็โยนให้หลานดีๆเนี่ย เอาปิงปองมามาเล่นกับน้องเอาเลยเล่นกับตัวเล็กเร็วๆอ่ะอ่ะเอาเรียง
เขียน สองร้อยสิบสอง
ปึ้ งเอาเปเปอร์ก็ดูลูกหน่อยเร็วๆลูกบอลมาน่ะนะ
สองร้อยแปดอะไร นี่
เอาโดนคุณยายแล้วนั่น
เฮ้ยหนึ่งร้อยหกสิบเนาะ
เจ็บ
มาไหม
บักลากะตีเตอสองคนนี้ก็ทำการบ้านสอนการบ้าน
เอาตี เอาตี
อันนี้แม่ก็ว่าผิดหรอก
เอาตาสันมัน
ทำมาแรงมากกะอยู่ประมาณนี้แหละจ้า ตอนนี้เด็กๆยังอยู่กับยายอยู่อีกสองทุ่มสามทุ่มเขาก็จะกลับบ้านเขาข้างนอกนู่น บ้านเขาอยู่ข้างนอก บ้านเขาอยู่ปากทาง ประมาณหนึ่งกิโลหรือมาถึงครึ่งกิโลถึงบ่
เจ็ดสี่
ปากทาง
มาไหม
เจ็ดสี่เท่าไหร่เจ็ดสี่
ครึ่งกิโลนี่เนาะประมาณนี้แหละ
เอามาพี่
ปากทางทางรถพุ่นละ
เออให้มันกินให้มันอยาก
ทางรถเส้นอันขอนแก่นอำนาจพุ่นละอยู่ปากทาง
กินน้ำกัน
ตอนนี้เขาก็อยู่โอ้ยอย่าเหยียบหมอนลูกไม่เอาไม่เอาแม่เก่ง
เอาเฮ็ด
เอามามาทักทายเพื่อนๆคุณยายก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะเอาเปเปอร์มาทักทายก่อนครับ
ใส่อะไร
เร็วตัวเล็กมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้โห
เจ็ด
ครับครับครับทักทายโอ้ยไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวเลยกลัว
อะไรเนี่ยเบิ้งก่อน
อาม่าแรงมาอยู่จังสี่ล่ะกับลูกๆหลานๆมานี่
ไปเลยไปแม่บุญ
บ้านนี้หลานออกไปข้างนอกแล้วกะอยู่สองเท่าอยู่สองเท่าตายาย
เออนั่นแหละ เอา
อ่ะเอาตีตีเลยตีเลยตีเลยเดี๋ยวตาโยนให้เอาหนูตีตีตีเอาตีเอออ่ะหนึ่งสองสามเออ
เจ็ด
เฮ็ดจังสีไหมลูกเฮ็ดจังสีเดาะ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 เป็นไหมเดาะไหมเดาะเป็นไหมเดาะอย่างนี้อ่ะ
เพื่อตอบ
เดาะอย่างนี้เอาเดาะให้คุณยายดูสิเดาะให้คุณยายดูสิเร็ว
ก็ได้ก็เบิ้งว่ามันได้
โอ้ยไม่เอาไม่ยิงกลัวกลัวโอ้ย
จากวิธีแม่บ้าน
โอ้ยก็ถือมือเขาแน่
ยัง
เอา
โยนเหรอ
แล้วก็ยังมาเฮ็ดจังซี่เลยนี่
เอาแสดงหนังละบานเอา
ไปตำแม่ผ้าเฮ็ดดูสิเบิดสีได้
อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาลุกขึ้นสิครับลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
จะได้เบิ่งสูตรแล้วก็มาตำ
โอ้
แล้วเหรออันนี้คือปะนี่
<laughs> ไปไปอาบน้ำได้แล้วไปไปไป
ร้อยแปด
ไปอาบน้ำปะลูกปะเออได้เวลาไปอาบน้ำเดี๋ยวพ่อมารับไปเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับดีๆรอๆเอาสวัสดีครับเออ <laughs> บ๊ายบายหืม